ครูหมอโนรา โรคหรืออาการเจ็บป่วยที่ชาวภาคใต้ มีความเชื่อว่าเกิดจากอำนาจหรือการกระทำของสิ่งนอกเหนือธรรมชาติ ในกรณีนี้หมายถึง ครูหมอโนรา ครูหมอโนราถือเป็นบรรพบุรุษของโนรา สามารถรำโนราได้ คนไทยทางภาคใต้ส่วนใหญ่มีบรรพบุรุษโนรา เพราะเชื่อว่าเป็นศิลปะชั้นสูง มีต้นกำเนิดมาจากกษัตริย์ คนที่รำโนราได้จึงหมายถึงเป็นคนที่มีบุญญาบารมี ดังนั้น คนในอดีตส่วนใหญ่จึงมีการหัดรำโนรา โดยเหตุนี้ทำให้คนไทยทางภาคใต้มีเชื้อสายของโนรา ซึ่งการจะหายขาดได้จากการเจ็บป่วยของครูหมอโนรานั้น จะต้องได้รับความยินยอมจากครูหมอโนราเสียก่อน เมื่อผู้ใดเกิดการเจ็บป่วยหรือมีอาการที่เชื่อว่าครูหมอโนราเป็นผู้กระทำก็จะมีพิธีกรรมเฉพาะสำหรับการเยียวยาการรักษาและแก้ไขภาวะการเจ็บป่วยนั้น ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยสามารถติดต่อครูหมอผู้กระทำผ่านโดยร่างทรงเพื่อให้ครูหมอยินยอมรักษาเยียวยาตลอดจนการยกโทษให้ โรคหรือการเจ็บป่วยมีอาการเฉพาะตามความเชื่อของคนภาคใต้ ให้ความหมายของโรคว่า โนราย่าง
โนราย่าง
โนราย่างหรือมโนราย่างเป็นอาการที่บุคคลป่วยกระเสาะกระแสะ เนื่องจากครูหมอโนราให้โทษ จะรักษาหรือเยียวยา หรือหาหมอ หรือกระทำการรักษาอย่างไรก็ไม่หาย อาการมีแต่ทรงกับทรุดแต่ไม่ถึงตาย ส่วนใหญ่มักซูบผอม ไม่ยอมกินข้าว กินปลา ซักถามสิ่งใดก็ไม่ค่อยพูด พูดแต่จับใจความไม่ได้ ร่างกายมีสภาพเขียวคล้ำ ผิวไม่เกรียม ซึ่งอาการเช่นนี้ ชาวบ้านมีความเชื่อกันว่าอาจเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลูกหลานผู้สืบทอดเชื้อสายของครูหมอโนรา ไม่มีการบวงสรวง สักการะบูชา ครูหมอโนรา ซึ่งเป็นเชื้อสายต้น หรือขาดการเซ่นไหว้ตามวาระที่เคยปฏิบัติต่อมา เช่น เคยมีการบวงสรวงทุกสองปี เมื่อครบกำหนดกลับไม่มีการบวงสรวง ก็จะมีเหตุให้เกิดการเจ็บป่วยได้ สอง ได้มีการบนบานต่อครูหมอโนราเอาไว้ อย่างใดอย่างหนึ่ง ครั้นเป็นจริงตามที่ได้บนบานไว้ ก็มิได้แก้บนตามพันธสัญญา ซึ่งทางภาคใต้เรียกพันธสัญญานั้นว่า เหมย การลงโทษจากครูหมอทำให้เกิดการเจ็บป่วย เนื่องจากผิดพันธสัญญา หรือเรียกว่าถูกเหมย สาม มีการกระทำหรือพฤติกรรมตนที่ไม่เหมาะสม เช่น พูดจาหรือแสดงพฤติกรรมเชิงดูถูก ดูแคลน ปรามาสครูหมอ หรือกรณีที่หิ้งบูชาเกิดชำรุด พังเสียหาย แต่ไม่ได้ซ่อมแซม นอกจากนี้การเก็บเครื่องดนตรี เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับของโนราไว้ในที่ไม่เหมาะสม เช่น เอาไว้ใต้ถุนบ้าน หรือวางไว้ระเกะระกะ ไม่เป็นระเบียบ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสาเหตุให้ครูหมอโนราลงโทษได้ อาการเจ็บป่วยที่เกิดจากครูหมอโนราลงโทษจะแตกต่างกับอาการป่วยทั่วๆไป เพราะผู้ป่วยมักแสดงอาการหรือกิริยาบางอย่างให้เห็นเป็นนัยๆว่าครูหมอเป็นผู้กระทำ เช่น นอนละเมอ เป็นกลอนบท กลอนโนรา หรือร้องรำแบบโนรา ส่งเสียงร้องตกใจว่ามีคนมาทำร้าย บ่นว่าอยากกินของหรืออาหารที่ครูหมอโนราโปรดปรานเป็นพิเศษ เมื่อครั้นยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนมีอาการ หรือมีเหตุการณ์ที่ครูหมอ หรือภูตผีอื่นๆ มาเข้าทรง และบอกให้ทราบถึงอาการเจ็บป่วย เป็นต้น